สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทดลองการกรีดให้ดูอีกแล้วนะครับ ก็คือผมจะมาทำการทดลองการกรีดแบบ เปลือกหนาเทียบกับการกรีดแบบเปลือกบางนะครับ ว่าผลที่ได้เนี่ย ปริมาณน้ำยางที่ได้จะต่างกันไหมครับ แบบไหนจะมีการ อัตราการไหลที่ให้ปริมาณน้ำยางที่ดีกว่ากัน ก็ เดี๋ยวผมจะไปทำการทดลองกรีด ให้ดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลการทดลองตอนที่ผมกรีดตอน ช่วง 6 โมงเช้าของวันนี้เลยนะครับ ไปดูผลการทดลองกันครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลอง การกรีดเปลือกหนาเปลือกบางให้ดูนะครับ ว่าผลที่ได้ในการกรีดนี่จะเป็นยังไง ระหว่างกรีดหนากับกรีดบางนะครับ โดยผมจะทดสอบให้ดู2ต้นนะครับ ก็คือ ต้นนี้ผมจะกรีดเป็นเปลือกบางนะครับ อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ผมจะกรีดเป็นเปลือกหนา ก็2ต้นนี้ที่ผมทดสอบก็คือการไหลของน้ำยางนี่เท่ากันเลยนะครับ ก็คือผมดูจากปริมาณถ้วยยางครับ นี่ครับ มันประมาณใกล้เคียงกันครับ ก็เลยจะใช้เปรียบเทียบกันครับ เดี๋ยวอันนี้ผมกรีดเปลือกบางนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปกรีดต้นเปลือกหนากันครับ นี่นะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือการไหลมันจะเท่ากันนะครับ ปริมาณน้ำยางในถ้วยจะใกล้เคียงกันก็เลยจะใช้เปรียบเทียบกันได้ครับ ต้นนี้ผมจะกรีดเป็นแบบ หนาๆเลยนะครับ นี่ครับ แบบหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว ประมาณ9โมงนะครับ ผมจะมาทำการหยอดน้ำกรดนะครับ แล้วผมจะมาทำการวัดน้ำยาง2ต้นนี้ให้ดูนะครับ ว่า ระหว่างกรีด เปลือกหนากับเปลือกบางนะครับ ผลที่ได้มันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราลองไปลุ้นกันตอนช่วง9โมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:30 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผม พาไปดู ต้นที่ผมกรีดเปรียบเทียบกัน2ต้นนะครับ คือต้นนี้แล้วก็ต้นตรงนู้นนะครับ อันนี้ต้นนี้ที่ผมให้ดูต้นนี้ต้นแรกนะครับ เป็นที่ผมกรีด เปลือกบางนะครับ นี่นะครับ เปลือกที่ผมกรีดไว้เมื่อเช้าเนี่ยครับ ก็ กรีดไว้ตั้งแต่ตอน ประมาณ6โมงเช้านะครับ ต้นนี้ครับ ตอนนี้8:30แล้ว ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งแล้วครับ ก็ยังหยดอยู่นะครับ แต่ว่า จะเห็นว่ามันจะหยดช้าลงแล้วนะครับ ก็ปริมาณน้ำยางที่ได้ก็เกือบจะครึ่งถ้วยนะครับสำหรับการกรีดเปลือกบางครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ต้นที่ผม กรีดเปลือกหนาไว้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ เปลือกที่ผมกรีดไว้เมื่อตอน6โมงเช้าครับ กรีดเปลือกหนานะครับ ก็ หยด เหมือนกับต้นที่กรีดเปลือกบางเลยนะครับ ก็คือหยดเริ่มจะช้าลงครับ ก็น้ำยางก็ถือว่าได้ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ไม่ถึงครึ่งถ้วยเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่า สังเกตดูดีๆ เหมือนต้นนี้มันจะ หยดปริมาณน้ำยางที่หยดนะครับ มันค่อนข้าง จะได้เยอะกว่านิดนึงครับ แต่ผมตีว่า ได้ใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า ความต่าง มันต่างกันแทบ ไม่มากเลยครับ ตอนนี้เหลืออีก5นาทีก็ จะ9โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาดูว่า น้ำยางมันหยุดไหลหรือยังครับ ก็ มันไม่ค่อยจะไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผมเดินมาดูตอน 8:30 ก็ใช้การประมาณการด้วยสายตานะครับ ก็มันอาจจะไม่เห็นความต่างเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะใช้ฟุตเหล็กนะครับ ก็จะใช้วิธีการจุ่มลงไปนะครับ ว่า มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ จะได้เห็นภาพ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัด ต้นที่ผมกรีดเปลือกบางก่อนเลยนะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจุ่มให้ดูเลยนะครับ ก็ได้2เซนนะครับ2เซนนิดๆนะครับ สำหรับต้น ที่เป็นกรีดแบบเปลือกบางนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปวัดต่อกันที่ ต้นที่กรีดเปลือกหนานะครับ ก็เดี๋ยวเช็ดนิดนึงนะครับ เช็ดเรียบร้อยนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นเปลือกหนานะครับ ก็ รู้สึกว่าต้นนี้ยังหยดมากกว่าต้นเมื่อกี้นะครับ ต้นเมื่อกี้ต้นเปลือกบางนี่เกือบจะหยุดไหลแล้วครับ แต่ต้นนี้ยังหยด อยู่นะครับ แต่ว่าก็หยดช้าลงครับ เดี๋ยวเราวัดกันเลยนะครับ ว่าได้ปริมาณน้ำยางเท่าไหร่นะครับสำหรับต้นกรีดเปลือกหนานะครับ นี่ครับ จุ่มลงไปเลยครับ โอ้ ได้มาแล้วนะครับ ก็ ผลที่ได้นะครับ ได้ น้ำยางที่2เซนครึ่งเลยนะครับ ก็ สรุปแล้ว กรีด ยางเปลือกบางเทียบกับ ยางเปลือกหนานะครับ สรุปว่าการกรีดยางแบบเปลือกหนา จะให้ปริมาณน้ำยางที่มากกว่าเลยนะครับ มากกว่ามาเพิ่มมาอีกต้องครึ่งเซนเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากการใช้ฟุตเหล็กวัดลองจุ่มลงไปนะครับ ปรากฏว่าได้มากกว่าชัดเจนเลยครับ ก็สังเกตได้จาก เมื่อกี้ครับที่ผมสังเกตการหยดตรงนี้ครับ ต้นสังเกตว่าต้นเปลือกบางนี่มันแทบจะ ไม่อยากจะหยดแล้วนะครับ แต่ต้นเปลือกหนาเนี่ยครับที่กรีดแบบเปลือกหนาครับ ยังมีการหยดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถึงแม้มันจะหยดช้าลงนะครับ ก็เดี๋ยวผมอันนี้สำหรับต้นเปลือกหนานะครับ การหยดนะครับ เดี๋ยวผมเดินย้อนกลับไปอีกทีนะครับ กับต้นเปลือกบางนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ ว่ามันเกือบจะหยุดหยดแล้วครับ เนี่ยครับ มันแทบจะไม่หยดเลยนะครับ เนี่ยครับ หยดแบบหนืดแล้วก็ช้าลงมากเลยครับ ถ้าเทียบกับต้นเปลือกบางนะครับ ลองกลับไปดูอีกรอบนะครับ จะเห็นว่า มันหยดค่อนข้างจะถี่กว่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็โดยสรุปนะครับ การกรีดแบบเปลือกหนานะครับ แบบนี้ครับการกรีดแบบเปลือกหนาให้ปริมาณน้ำยาง ที่มากกว่านะครับโดยมากกว่า ประมาณครึ่งเซนนะครับไม่ใช่ประมาณนะครับก็คือใช้ฟุตเหล็กวัดลงไปนะครับ ได้มากกว่าครึ่งเซนครับ เมื่อกี้ต้นเปลือกบางวัดได้2เซนพอดีนะครับ2เซนนิดๆแต่ว่าอันเนี้ยต้นเปลือกหนาผมวัดได้2เซนครึ่งเลยนะครับกับ3เซนครับ ก็ทราบกันไปแล้วนะครับสำหรับผลการทดลองนะครับในการกรีดเปรียบเทียบระหว่างเปลือก บางและเปลือกหนานะครับก็สรุปผลแล้วนะครับ ว่าการกรีดเปลือกหนานั้นได้ ปริมาณน้ำยางที่มากกว่านะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากผลการทดลองนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ ก็ผมจะได้ทำคลิปดีๆเผยแพร่ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ